เดี๋ยววันนี้เรามาทำแบบทดสอบเช็คจอประสาทตากันครับว่าจอประสาทตาของเพื่อนดีแค่ไหน วิธีการก็ง่ายๆครับก็ให้เพื่อนๆมองไปที่แถบสีเนาะแล้วลองดูว่าสามารถแยกสีที่ดูเข้มที่สุดเนี่ยออกมาได้ไหมนะครับโดยจะให้เวลาข้อละ 5 วินาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยเรามาเริ่มกับบททดสอบแรกกันเลยดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับกับบททดสอบแรกเดี๋ยวเรามาเริ่มกับบทที่2กันเลยดีกว่า เป็นยังไงบ้างครับทำได้หรือเปล่าไปต่อบททดสอบที่3กันเลยดีกว่าครับจะค่อนข้างยากหน่อยนะครับอันนี้ เป็นยังไงครับสามารถแยกสีได้อยู่หรือเปล่าครับไปดูบททดสอบต่อไปดีกว่าครับ บอกเลยว่าแบบทดสอบนี้ค่อนข้างยากมากนะครับผมไปบททดสอบต่อไปกันดีกว่าครับ โหอันนี้ค่อนข้างยากมากเลยนะสำหรับผมก็ค่อนข้างแยกไม่ออกเลยสุดท้ายอันนี้ค่อนข้างยากที่สุดแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแบบทดสอบใครที่ตอบถูกเกินครึ่งเนี่ยแสดงว่าจอประสาทตาสายตายังดีอยู่นะครับแต่ถ้าใครที่ตอบผิดเกินครึ่งเนี่ย อาจจะต้องหาอะไรบำรุงสายตากันหน่อยแล้วครับ